สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะอันนี้เป็นของน้องจากลำปางค่ะ จะมีเป็นกล่องของขวัญนะคะหนึ่งกล่องนมนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็สตรอเบอรี่อีกหนึ่งชิ้นค่ะ น้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นเงินทอนด้านในนะคะนูแฮมสเตอร์แล้วก็จะเป็นแบบขวดนมฮาโลวีนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากชลบุรีนะคะ อย่างแรกจะมีเป็นเงินทอนด้านในนะคะ เฟรนช์ฟรายหนึ่งชิ้น หมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ขนมเฟรนช์ฟรายแล้วก็จะเป็นก้อนเมฆค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครปฐมนะคะ มีเป็นผลเลมอนนะคะหนึ่งชิ้น ลูกท้อสายรุ้งนะคะสองชิ้นเงินทอนด้านในนะคะ เค้กปอนด์มินิแล้วก็จะเป็นขวดนมวัวนะคะ นี่นะอีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ มีเป็นกระเป๋าดินสอลิซ่านะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดแบ็คพิงค์หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเชียงรายนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นปังปอนโรตีโทสนะคะหนึ่งชิ้นซาลาเปาอีโมจิไซส์ medium นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบหมีเบดดอนะคะหมีเบดดอ มะม่วงจิ๋วนะคะปลาทายากิมินิ ช็อกบอล สนูปี้ แล้วก็เงินทอนด้านในค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นแบบกล้วยจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นของน้องจากลำพูนนะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะมีเป็นแบบปลาหมึกมินินะคะสามชิ้น มินิบันหน้าตลกนะคะสองชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้นะคะ จะเป็นแบบปูมินินะ นี่นะคะ จะเป็นปูมินิทั้งหมดห้าชิ้นห้าสีค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากพิษณุโลกนะคะ ก็จะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนะคะนี่นะ เฟรนช์ฟรายสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ เป็นผลเลมอนนะคะ แล้วก็เงินทอนด้านในนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกจะเป็นพวงกุญแจสายห้อยแบ็คพิงค์นะคะ พวงกุญแจแท่งไฟแบ็คพิงค์ พวงกุญแจการ์ตูน แล้วก็จะเป็นที่หนีบนะคะ ก็จะเป็นของแบ็คพิงค์หมดเลยนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกจะเป็นเค้กปอนด์นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เค้กปอนด์มินินะคะ อีกสามชิ้นนะ อันนี้จะเป็น mini bun หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกระบี่นะคะ เป็นสกุชชี่มินินะคะเขาแบบไปหนึ่งชุดค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกจะเป็นกล่องนมสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนโรตีโทสนะคะ พีชขาวจัมโบ้ค่ะ ดินสอ แล้วก็เป็นขวดนมวัวกล้วยจิ๋วนะคะ ปูมินินะคะสองชิ้น มินิรอยัลซอฟช็อกบอลนะคะ ปลาหมึกแล้วก็จะเป็น mini bun นะ อันนี้นะคะจะเป็นสไลม์หนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอยุธยานะคะ อย่างแรกจะเป็นพีชจัมโบ้นะคะ เป็นแบบสีขาวแล้วก็สีชมพูอย่างละชิ้น แล้วก็เป็นผลเลมอนอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกาฬสินธุ์นะคะ ก็มีเป็นเค้กปอนด์มินินะคะ แกะอัลปาก้าไซส์เล็กนะคะสองชิ้น อย่างต่อมาจะมีเป็นแบบขนมไอติมนะคะ ปลาโลมาสีชมพูนะคะ เพชร โดนัทสับปะรดนะคะ ก้อนเมฆ ลูกท้อสายรุ้งนะคะ วาฟเฟิลแล้วก็จะเป็นส้มเขียวหวาน อันนี้เป็นสไลม์หนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากหนองบัวลำพูนะคะ ก็จะมีเป็นพริกหยวกหนึ่งชิ้น ผลเลมอนนะคะ ข้าวโพด แล้วก็มะม่วงจิ๋วนะคะ โดนัทสับปะรด ลูกท้อสายรุ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล้วยจิ๋วอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นผลเลมอนนะคะหนึ่งชิ้น นกฮูกนะคะ แล้วก็แกะอัลปาก้าไซส์เล็กค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครพนมนะคะ มีเป็นผลเลมอนนะคะหนึ่งชิ้น ปังปอนคาบิ แล้วก็เป็นหัวแมวยูนิคอร์นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ อย่างแรกจะเป็นหัวแมวบิ๊กจัมโบ้นะคะ ม้า rainbow นะคะหนึ่งลูกท้อสายรุ้งแล้วก็ลูกท้อสีเหลืองนะคะ อย่างละชิ้น ขนมพิซซ่าไซส์เล็กนะคะ กล้วยจิ๋วแล้วก็เป็นสลามหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ ก็จะมีเป็นของไซส์เล็กแล้วก็มินินะคะ อยู่ในนี้นะคะหนึ่งชุด อย่างต่อมาจะเป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะ เค้กปอนมินิสองชิ้นนะคะ ลูกท้อสีเหลืององุ่นนะคะ สตรอเบอรี่คัพเค้กตาแบ๊วข้าวโพดจิ๋วนะคะ แล้วก็จะเป็นปูมินิอีกสองชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นสลามหนึ่งกระปุกค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกจะมีเป็นแบบของไซส์เล็กนะคะหนึ่งชุด แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นกระป๋องน้ำผลไม้นะคะสองชิ้น เต่าจัมโบ้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์โรยงานะคะสามชิ้น ชามข้าวญี่ปุ่นนะคะ เต่าจัมโบ้ แตงโมชิ้นนะคะ นี่นะจะเป็นแตงโมชิ้นทั้งหมดสามชิ้น ชินนามอนนะคะสองชิ้นสองสี แล้วก็จะมีเป็นแบบไอติมถ้วยฟู ข้าวโพดนะคะสองชิ้น ไอติมโคนลิงนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสลามนะคะสองกระปุกค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้งยี่สิบสองคนมากๆเลยนะคะ